วูล์ฟกัง อมาเดอุส โมสาร์ท เกิดในช่วงศตวรรษที่ 18 ถึง 19 ซึ่งเป็นยุคคลาสสิก และเป็นหนึ่งในคีตกวีที่สำคัญที่สุดในช่วงนี้ โดยเขาเกิดเมื่อวันที่ 27 มกราคม คริสตศักราช 1756 ซึ่งอยู่ในช่วงคริสตศักราช 1750 ถึง 1820 หรือยุคคลาสสิก ดนตรีในยุคคลาสสิกมีลักษณะเด่นคือ ความสมดุล โครงสร้างที่เป็นระเบียบ และความเรียบง่าย ซึ่งตรงกับสไตล์ของผลงานที่โมสาร์ทแต่งขึ้น เช่น ซิมโฟนี โอเปร่า คอนแชร์โตต่างๆ ที่ได้รับความยกย่อง และมีอิทธิพลต่อดนตรีตะวันตกมาจนถึงปัจจุบัน โมสาร์ทเป็นลูกชายของลีโอโปลด์ โมสาร์ท นักดนตรีและนักแต่งเพลงผู้มีชื่อเสียง เขาแสดงพรสวรรค์ด้านดนตรีตั้งแต่อายุยังน้อย สามารถเล่นเปียโนและไวโอลินได้ตั้งแต่อายุ 3 ขวบ และแต่งเพลงแรกได้เมื่ออายุ 5 ขวบ บิดาของเขาเริ่มพาโมสาร์ทออกแสดงดนตรีตามราชสำนักต่างๆ ทั่วยุโรปตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ทำให้เขาได้รับการยอมรับว่าเป็นอัจฉริยะทางดนตรี ในปีคริสตศักราช 1781 โมสาร์ทย้ายไปอยู่ที่กรุงเวียนนา เมืองหลวงของออสเตรีย และกลายเป็นคีตกวีอิสระ เขาแต่งงานกับคอนสแตนเซ่ เวเบอร์ และมีลูกด้วยกัน แต่ส่วนใหญ่เสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็ก โมสาร์ทได้แต่งผลงานระดับมาสเตอร์พีซ เช่น โอเปร่า ซิมโฟนี คอนแชร์โตไว้มากมาย ช่วงบั้นปลายชีวิตและการเสียชีวิตของโมสาร์ทเริ่มมีการป่วยรุนแรงขณะกำลังแต่งบทเพลงสุดท้ายของเขา รีเควียม เขาเสียชีวิตเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม คริสตศักราช 1791 ด้วยอายุเพียง 35 ปี โดยสาเหตุที่แท้จริงยังเป็นปริศนา มีการสันนิษฐานว่าอาจเป็นไข้รูมาติกหรือพิษจากสารปรอท เนื่องจากปัญหาทางการเงิน ศพของโมสาร์ทถูกฝังในสุสานสามัญ โดยไม่มีเครื่องหมายหลุมศพที่ชัดเจน ดนตรีคลาสสิกในยุคของไทย ช่วงคลาสสิกในยุโรป คริสตศักราช 1750 ถึง 1820 ตรงกับช่วงปลายกรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรี และต้นรัตนโกสินทร์ของไทยในช่วงนี้ ไทยมีดนตรีที่พัฒนาเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง เช่น ปี่พาทย์ วงมโหรี และวงเครื่องสาย ดนตรีแบบตะวันตกเริ่มมีอิทธิพลในไทยมากขึ้นในช่วงปลายรัชกาลที่ 3 และรัชกาลที่ 4 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์